ถือว่าเบ็ดคิดเลยนะซื้อมาจุกันนี่ทุกคนไอเบ็ดนี่ก็มัดแล้วก็จะสอนพลลงมาคิดทาเด็ดโชกโตกเลยทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีชิคทานที่ตาบแล้วครับซอมบรรยากาศยามเช้านะการที่ได้เดินทางไปหน้าไอ้ทุกคนเลยการบรรยากาศที่ได้ไปหาคนอื่นนะ ก็บองว่าที่ได้เรือบอสติดตามไปลุ้นเด็ททุกคนป่ปยมินีกับสาวพุทธายน้อยไปกับป่ายนำว่าทรงนี้กับผลกระตกอะกินเผาบอนกินพี่เลยสบายดีแล้ว ต่างคนเนี่ยเลยนะทุกคน लग ายลไลลีบุกระถือว่ามาหยอดหน้าแล้วทุกคนได้ที่ได้หากินข้าวก็นะนี่ก็ถือว่าเมากับมาหยอดหน้าก็บที่ได้ไปหาหาหน้าไม้แถวแค่ไม้แค่หน้านี่แหละกระปภูว่าที่ได้หรือเปล่านะหน้าไม้กันนี่ขยางมาหยอดไฮถือว่ามาแต่งลายนะแต่งโม ภาษาภาษาไทยน้อยเป็นกับสุฉอนเป็นมาอ่างำหลังทุกคนเลย หาเพรานว่าตอนนี้จะพ่อถ่น้อยเพิ่นกะเอามาหอดไฮ้ได้เพิ่นมาเอาแตงส่วนคอยชิได้ไปหาหน้าไม้ได้เห็นว่าแตงนะเอาไหมแต่งไม่ใหญ่นี่คือตาละเอาไหมนี่อันน้อยนี่ชุกแล้วหน่อยนี้นะทำไหมเอาทัก โอ้มาเลยมาแตงโมหลายๆกันจูไฮนี่นะอือก็กรองนีเลยทุกคนเลยแตงกินก็มีนะจูเพียงหลายแตงโมน้อยใหญ่พร้อมตอนนี้ก็ข้าวหน้าก็โอเคว่างามพักเลยทุกคนเลยว่าเหาก็ทีดได้ไปหาหน้าไม้เตอร์นะยูเตอร์ฮะน,น,นึกว่าแถวลุ่มนี้มีแต่ป่าหน้าไม้ธรรมดทุกคนเลย กะมาหอดป่าน้าไม้นะถือว่าน้าไม้กะมีลายอยู่ได้นี่ดูใหญ่ถืมอมาป๊าโตอหน้าไม้บล็อกนี่ถือว่าโด่ใหญ่ได้ถือว่าเอาไปได้ถือเฉบมาเอาก็เลยหักอ่โด่งนี่กะโอ้ใหญ่ขนาดเลยทุกคนเลย ก็ไดชามต้ำไม้ก็ได้มาแถน,นี้กับต้นลายขนาดทุกคนเลยต้นไม้นะดูกันง่ายๆชูกๆทุกมัดเดี๋ยวฮาวชีฮาไปเอากันนะถือลายได้ต้นไม้แถน,นี้กันน่ะยีไนยูก็มีทุกต้นไม้ทุกมัดน,น้ำไหลแห้งขนาดทุกคนเลย เขาปีลงมาเลยรู้ทันทันพายกันรู้เลยเขามาฮอดแกงนะถือว่าเขาจะได้ลงไปหาเตอร์เ,ลเลอลไรทุกคนนะมาไหมกันือว่าแถวนี้ก็ไม่อยู่แต่มันมีหลายนะเขาก็เลยลงไปหายูฟุนพราวามันหลาย คือเป็นถ้ำทุกคนในวังนี่นะชือว่าป่าล่าใช่ปานะ่าเนี่ยเอาไปเอาเบ็ดคิดมาคิดป่าลงเบิ่งนะเดี๋ยวเาจีหาน้ำไม้ก่อนทุกคนเลยตอนนี้ก็มาฮอดน,นีอ่าบอดเดนี่ดฉามโด่งเลยทุกคนเลยเออเฮงดีเลยนะโอ้ห่างลิ้นน้ำไม้นี่อ้มันเอ่ออยู่คิดดีใจเลยดโด่งนี่กันขาวเลยนะ โด่งนี่ก็ขาวโอ้ไม่จะโดงงามเลยนี่มีนจะโดงขาวเลยอือเห็นนะ,ะข้าวกระลางเลยนะงามนะถ้าไหล่าเติบไปนะน่าจะพ่อแกงแลง้วทุกคนเอ้หัวข่าหาอีกชักงน้อยกะทีได้เมอร์เมอร์หายจิวที่กินนะ กรม่หนึ่งโด่งสองสามสี่ห้าห้าโด่งทุกคนเลยถือว่าต้นไม้บ่งก่อนนี่เออหลายชั่คนได้ ถือว่าเฮากเอาดต้ไม้ได้ลายนะเฮาก็จิได้เมื่อก่อนทุกคนเลยเมื่อหาแกงบต้นไม้นี่แหละมันนี่กะบตัดทิ้งไม่เฮาก็ถือว่าลายเติบได้น่าจะพอกินนะฉันนี้อันนี้คือต้นไม้ลายทุกคนเลยต้นไม้ลายมันหายากนะต้นไม้นี่ถือว่าโชคนี่กะมันทะเลาะลายเดี๋ยวเฮาก็จิได้เมื่อก่อนมันนี่ถือว่ายางความดงนี่กะบกายเติบได้เปิดจิบหอดเทงนี่กับ กะ็ทว่ามาฮอวเทงก็ได้ว่าสะสอนท่านไ,ได้แกงหน้าไม้กับวาได้เนงกินแล้วเฮ็ดกับพักแกงเฮ็ดผงแลนเือักใส่ยอดมะโบ๊อบนะเดี๋ยวเ่านจะได้เฮ็ดกินแกงเฮ็ดเฮ็ดพผกแลนใส่ยอดมะบ๊บแล้วกับชน,นไม้นี่ท่ได้ต้มไว้ทุกคนเลยต้มไว้กินมาแล่ง แก้วกระเจยาเดี๋ยวกินหัเต็งนเกินนเ้วเรื่งขายเรอันี้กได้คางมอนะถือว่ามาคิดกิจการเสร็จแล้วนำมาเพ็ดกันถือว่าเผ็ดดิบแต่ น,น,ะะนี่ก็แกงพักกับสุกแล้วทุกคนเลยจะได้ปรุงกินข้าวน้ำนี่ดอกไม้ที่เราไปหามาก็ถือว่าลายเติบไง กุ้ยวัลา่อแกงยดพักไส้เฮ็ดพุงเล่นมันโยกเห็ดพุงแล่นจะไปสมุดนี่ก็แกงเห็ดกับยอดระโบกรสุกอะะมากทุกคนกินข้าวเทงเดียวมันนี่มามามนี่เกงแบบธรรมชาสร เด้็กโตสองตัวแล้วโอ้มอันแท้โอ้ฉอดบิคิดได้ชอกโตแล้วทุกคนเลยตาเลยนี่ปาป่าบอง่ายเต็มลอง ถือว่าเบ็ดคิดไนดะ้นี่นะซื้อมาจุกนี้ทุกคนไอเบ็ดนี่กระมัดแล้วก็จะสอนพลลงมาคิดทาเด็กฉกโตก็ไดนะ้ถือว่าตอนนี้กับผลกระตกมาอยู่ทุกคนเลยกระตกมีแห้งนะเพราะว่าโซงนี้ปนไปได้ขึ้นป่าลนะโซงนี้ตอนนี้ก็จะสอนเพ่นเป็นคนคิดไนดะ้โอ้โหว่าที่ได้เมื่อแต่ฉกโตนะั้นมีจักทุกคนเลย คือว่าคิดบปเกินตัวนึงชอกโตนะมันถือนะการนั้นก็น่าจะบ่ถือเพราะว่ามันลักด้